สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมตะวันนะครับ วันนี้วิดีโอ ที่เราจะโชว์กันในวันนี้คือ เป็นเทคนิคการเปลี่ยนความยาวของ wall นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ทุกท่าน หลาย ๆ คนถามมา อย่างเช่นเรามี wall อยู่แล้วตรงนี้เราอยากจะเปลี่ยนความยาวของมันนะครับ เราจะเปลี่ยนยังไง หลายท่านคงเคยทำวิธีนี้ สมมุติผมเปิด แปลนชั้น1นะครับ เราจะเห็น wall รูปร่างแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะไปดึงมันดื้อๆเลยแบบนี้ สมมติผมอยากยืดความยาวตรงนี้ออกไปเป็น 1 เมตรนะครับ ผมพิมพ์ตรงนี้เป็น 1 เมตร ปึ๊บ คิดว่าได้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูผลกันใน 3D นี่ปรากฏว่า wall เรากลายเป็นรูปนี้ ไอ้ node ที่อยู่บนสุดเนี่ย มันมาอยู่ที่ชั้น 1 ตรงนี้ เห็นไหมครับ เลื่อนไปเมตรหนึ่ง คือ ผม undo ก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่เราคลิกตรงนี้ครับ พอเราคลิก node ตรงนี้ปุ๊บมันกลายเป็น node บนสุดที่อยู่ชั้นบนสุด มันไม่ใช่ node ทั้ง 2 ตัวนะครับ จริงๆแล้วเราจะเปลี่ยน node ตรงนี้ก็ได้ที่ชั้นบนทีหนึ่งชั้นล่างทีหนึ่งนะครับ อันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ว่าผมมีวิธีแนะนำก็คือ ทุก wall เนี่ยจะมี plane ของมันเป็นของตัวเองอยู่นะครับ อย่างเช่น wall ตรงนี้วางอยู่บน grid line 2มันก็อยู่บน frame 2นะครับ ผมคลิกขวา คลิกขวาเลือก นะครับ ปุ๊บคลิกขวาเลือก Open Frame 2 นะครับ ผมคลิก Open Frame 2 ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือผมจะไปเปิด Frame 2 ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมดับเบิลคลิกเปิด Frame 2 ขึ้นมา จากนั้นผมอยากจะ ยืด wall ไปในทิศทาง grid line E ใช่ไหมครับ ผมดู frame 2 grid line E มาอยู่ฝั่งขวานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ผมต้อง offset เส้นนี้ออกมาเมตรหนึ่งก่อนนะครับ ผมไปที่ edit โทษทีไปที่โมเดลนะครับ construction line แล้วผมก็เลือก ตัวนี้ parallel quick ผม offset เส้นนี้ออกมา 1 เมตร คลิกที่เส้นนะครับ กด F2 พิมพ์ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ enter ปึ๊บ ผม escape ออก ผมจะได้เส้นอ้างอิงมาที่ ขนานกับเส้น grid line C 1 เมตรใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมคลิกที่ wall แล้วผมก็มา modify จุดนี้ปึ๊บ1ครั้งนะครับ ข้างบนอีก1ครั้งปึ๊บแบบนี้ แล้วผมกลับไปดูที่ เห็นไหมครับ ผมจะได้ wall ที่ยื่นออกไปเมตรหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เวลาเราแก้ไข ความยาวของ wall เนี่ย เราต้องไปแก้ใน รูป 2 มิตินะครับ เฟรม 2 มิติของ wall นั้นๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ